พลังงานวิศวัต และพอร์ทัลภายในของคุณ สวัสดี พวกเราสภาอาร์คทูเรียน เรายินดี ที่จะเชื่อมต่อกับคุณทุกคน เราให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด กับพลังงานวิศวัต ที่มีอยู่แล้วบนโลกใบนี้ เราต้องการให้คุณรู้ ว่าพลังงาน ที่เราสะสมมา กำลังช่วยให้คุณทุกคนเข้าถึงพอร์ทัลภายใน ที่คุณอยู่ภายในจักระหลัก ทั้ง7ของคุณได้มากขึ้น พอร์ทัลเหล่านี้เชื่อมโยงคุณ เข้ากับมิติอื่น กับไกด์ของคุณและความสามารถ และของขวัญที่คุณได้อัญเชิญมา เพื่อตัวคุณเอง นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าถึงความรัก ความสุข ความสงบ ความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้น อิสระที่มากขึ้น และความอุดมสมบูรณ์ที่มากขึ้น เพียงแค่เข้าไปข้างใน และรู้สึกถึงความเหนือกว่า ของพลังงานที่เข้ามา ทางพอร์ทัล ในจักระของคุณเอง ที่เปิดกว้างขึ้น และกว้างขึ้น กับทุกช่วงเวลาที่ผ่านไป ตอนนี้พลังงานเหล่านี้ จะทำมากกว่าแค่ทำงานกับพอร์ทัลภายในของคุณ อย่างไรก็ตาม เรามอบผลงานชิ้นนี้ให้กับคุณ เพราะเราเห็นว่า มันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ของวิศวรรษนี้ สำหรับ คุณทุกคนเวลานี้ คุณทุกคนจำเป็นต้องรู้ว่า ทุกสิ่งมีอยู่ ในตัวคุณอย่างแท้จริง และคุณจำเป็นต้องรู้ คุณสามารถเข้าถึงทุกสิ่งได้ จากเข้าไปข้างใน การที่คุณสัมผัสได้ ถึงพลังงานที่หลั่งไหลเข้า สู่จักระ ถือเป็นส่วนสำคัญของวิวัฒนาการ ทางจิตวิญญาณของคุณ คุณตั้งใจจะสัมผัสสิ่งต่างๆ สัมผัสสิ่งต่างๆ และทำงานกับพลังงานที่เข้ามาจากด้านบนและด้านล่าง รวมถึงจากภายในด้วย ดวงอาทิตย์ และพระแม่ธรณีของคุณ ก็มีส่วนร่วมในวิศวรรษนี้เหมือนเช่นเคย ผู้นำทางของคุณและตัวตนที่สูงกว่า กำลังทำให้แน่ใจว่าทุกอย่างได้รับการปรับเทียบอย่างสมบูรณ์ ภายในตัวคุณ เพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์ที่คุณต้องการ มันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมเสมอที่จะตื่นตัว และขึ้นไปบนดาวเคราะห์โลก แต่เมื่อคุณตระหนักว่า คุณสามารถเข้าถึงสิ่งต่างๆ ภายในตัวคุณได้มากเพียงใด นั่นคือเวลา ที่คุณจะได้เริ่มเล่นเกมนี้ อย่างมีสติมากขึ้น และมั่นใจมากขึ้นว่า คุณเป็น เคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ถูกต้องเสมอ คุณจะได้รับสิ่งที่ คุณต้องการ และจำเป็นมากขึ้นเสมอ คุณจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณกำลังเปลี่ยนแปลงร่างกายของคุณ และแน่นอนว่า พลังงานที่เข้ามา ผ่านจักระหลักทั้ง7ของคุณ จะทำให้คุณได้รับการอัปเกรด DNA และเปิดใช้งาน ร่างกายที่เบาของคุณ ซึ่งเป็นยานพาหนะ ในมิติที่5ของคุณ ดังนั้นทุกสิ่ง จะพาคุณเข้าใกล้ความสมบูรณ์ของการเปลี่ยนแปลง ในจิตสำนึกอยู่เสมอ และทุกคน ที่กำลังก้าวเข้าสู่ การเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติมากขึ้น กำลังทำงานมากมาย เพื่อมนุษยชาติ และคุณ มีความซาบซึ้ง และการสนับสนุน อย่างไม่สิ้นสุด และ ไม่เหน็ดเหนื่อยจากเรา พวกเราสภาอาร์คทูเรียน เรามีความสุขกับการเชื่อมต่อกับคุณทุกคน สิ่งที่มนุษยชาติกำลังจะเปิดเผย พร จากพวกเราไทมัส เราคือกลุ่มปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ นี่เป็นช่วงเวลาที่สวยงามของการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เพราะคุณยังต้องค้นพบอีกมากเกี่ยวกับตัวคุณเอง เกี่ยวกับโลกของคุณ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของคุณ มนุษยชาติกำลังถอดถุงเท้าออก คุณคงจินตนาการได้เลยว่า ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องเปิดเผย เกี่ยวกับประสบการณ์บนโลกมนุษย์ เพราะคุณรู้ว่าประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้นั้น ย้อนกลับไปได้ไกลมากเท่านั้น คุณรู้ว่าในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา มีสิ่งต่างๆมากมาย ที่คุณค้นพบแล้ว และความสามารถที่ผู้คนแสดงออกมาจำนวนที่มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้น คุณกำลังเติบโตแบบทวีคูณ และบางครั้งความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้ที่คุณประสบ ทั้งรายบุคคลและส่วนรวม แต่เมื่อคุณเข้าใกล้ชีวิตด้วยทัศนคติที่ว่า สิ่งต่างๆจะต้องดีขึ้นอยู่เสมอ เพราะมันต้องเป็นเช่นนั้น ประสบการณ์ของคุณก็จะดีขึ้น หากคุณใช้ชีวิตด้วยความเชื่อว่า สิ่งต่างๆทั่วโลกจะต้องแย่ลง ก่อนที่จะดีขึ้น นั่นก็เป็นประสบการณ์ของคุณ คุณมีตัวเลือก ทั้งในแง่ของที่คุณมุ่งเน้น และในแง่ของสิ่งที่คุณกำลังจะได้สัมผัสในอนาคต นั่นคือเหตุผลว่าทำไม ทัศนคติของคุณ มุมมองของคุณ วิธีการวางกรอบสิ่งต่างๆ จึงมีความสำคัญ คุณไม่ต้องกังวลว่า สิ่งที่คุณจะได้ค้นพบเกี่ยวกับตัวเอง โลกของคุณ และประวัติศาสตร์จะเลวร้ายไปหมด คุณไม่จำเป็นต้องคิดในแง่ของการรับรู้ถึงการปกปิด และการสมรู้ร่วมคิดทั้งหมด ในทางกลับกัน เมื่อเราพูดแบบนั้นกับคุณ คุณสามารถสรุปได้ว่า เรากำลังพูดถึงความเชื่อมโยงของคุณกับกาแล็กซี่ และความสามารถที่คุณมีในตัว หากคุณจำความจริงพื้นฐานได้เสมอ ว่าคุณคือแหล่งที่มาของพลังงาน นั่นอาจทำให้วิธีที่คุณได้รับข้อมูลใดๆแตกต่างออกไปมาก ในประสบการณ์ของคุณ คุณสามารถสรุปได้เสมอว่า สิ่งที่เรากำลังบอกคุณนั้นเป็นเชิงบวก เพราะคุณยังไม่เข้าใจความเป็นพระเจ้าในร่างกายและทุกอย่าง จะชี้คุณไปในทิศทางนั้น เมื่อคุณก้าวไปข้างหน้า แล้วจะมีข่าวร้ายเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณอยู่ที่นั่นเพื่อค้นพบข้อดีในตัวคุณ ผู้อื่น ในโลกของคุณ และทั่วทั้งกาแล็กซี คุณอยู่ที่นั่นเพื่อทำเช่นนั้น โดยการส่องแสงของคุณ และมองเห็นแสงสว่างของผู้อื่น แม้ว่าพวกเขาไม่ได้แสดงออกมาก็ตาม หากคุณต้องการก้าวไปข้างหน้าในความเชี่ยวชาญของคุณ ก้าวผ่านวันของคุณด้วยสัญญากับตัวเองว่า คุณจะเห็นทุกสิ่งผ่านสายตาของแหล่งที่มา คุณจะเป็นแหล่งพลังงานที่จำเป็นในทุกสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ หากคุณต้องการที่จะเห็นและสัมผัสกับความรักมากขึ้นในโลก จากนั้นเป็นความรักนั้นและเพิ่มระดับเสียงในสถานที่ที่คุณรู้ว่าผู้อื่นลดระดับเสียงลง สิ่งสำคัญคือ คุณจะต้องตอบสนองต่อทุกสิ่งที่เข้ามาหาคุณอย่างไร มันสำคัญเท่ากับสิ่งที่คุณสร้าง จำไว้ว่า แล้วคุณจะถือกุญแจสู่ความสุข และกุญแจของทุกสิ่งที่จักรวาลอันสวยงามของเรามอบให้ ลืมมันซะ แล้วคุณก็จะมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในการจดจำอีกครั้ง ดังนั้นอย่าเข้มงวดกับตัวเองเลย และจำไว้ว่าทุกช่วงเวลาคือโอกาสที่คุณกำลังมองหา โอกาสที่จะรู้จักตัวเองมากขึ้นในฐานะแหล่งพลังงาน นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้ พวกเราคือไทมัส เราเป็นกลุ่มของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และเราอยู่ในหมู่พวกคุณเสมอ